ครับผมสำหรับว่านม่วงผัดสับปะรดตัวนี้ครับเป็นน้ำพริกที่ถือได้ว่ามีความอร่อยกลมกล่อมนะครับ ได้กลิ่นของสับปะรดนิดๆนะครับ แล้วก็ได้กลิ่นของว่านม่วงครับ ตรงนี้ว่านม่วงเนี่ยครับถือว่าเป็นตัวชูโรงของน้ำพริกนี้เลย แล้วก็พอทานเข้าไปคำแรกเลย ตัวนี้จะมีความหวานนำมาก่อนเลย แล้วก็จะมีความเผ็ดซ่อนเผ็ดเอาไว้ข้างในถือว่าโดยรวมแล้ว texture ครับเวลาที่เราเคี้ยวเข้าไปเนี่ยครับถือได้ว่ามีความอร่อยมากเลยครับ แล้วก็ขอชื่นชม มีเครื่องเคียง แล้วก็การจัดจานที่สวยงามครับผม
ลิ้มรสให้เห็นรสชาติสัมผัสของน้ำพริก เดี๋ยวขอดมกลิ่นก่อน อืมกลิ่นเนี่ย ถึงกลิ่นของว่านม่วง ซึ่งมาเป็นส่วนประกอบหลักในน้ำพริก แสดงว่าสามารถตำแล้วก็ดึงกลิ่นออกมาได้ดี ก็ ใช้ได้ อร่อยเลยทีเดียว นะ ต้อง ชิมอีก อร่อยจน ติดใจ นะ ไม่อยู่นะต้องมากินอีกทุกท่าน นี่ อร่อยจริงๆครับนะการันตี อืมคำเดียวไม่อยู่ต้องกินคำที่สอง เดี๋ยวลอง คู่กับอันนี้อะไรนะ ข้าวเกรียบ อ่าข้าวเกรียบนะครับ ลองคู่กับ ข้าวเกรียบกับน้ำพริกปกติก็กินคู่กันอร่อยอยู่แล้ว อืมข้าวเกรียบกรอบอร่อยใช้ได้ นะสุดยอดฝีมือสุดยอดนะ ขอชื่นชมนะครับ